Good, good. Looks like you're close.
โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม GTA 5 นะฮะวันนี้เรามาเล่นแบบ Real Life กันอีกแล้วนะฮะวันนี้ไมเคิลจะขอมาทำอาชีพ ขับแท็กซี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปรับผู้โดยสารเอาใครมานอนตายอยู่นี่วะเนี่ย เปิดไฟเลี้ยวรอ ติดปะวะ มันจะไม่ติดนะ ผมเอา mod ไอ้นี้ออก เฮ้ยขับรถดีๆหน่อยขับรถดีๆหน่อย เดี๋ยวรอไฟเขียวก่อนฮะ รอไฟเขียวสักครู่นะครับ ตอนนี้ไฟแดงอยู่ วันนี้มาเป็นอาชีพแท็กซี่นะครับ ดูซิว่าอาชีพแท็กซี่จะได้เงินดีหรือเปล่า ครับแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะฮะ โหกว่าจะเขียวได้ ไป รับผู้โดยสารนะครับผู้โดยสารรออยู่นะฮะ
Oh, I have to go to my cousin's wedding.
ไม่ละไม่สตอปแล้วยาวเลยฮะ ไหนวะผู้โดยสารอยู่ไหนวะ
I need a taxi.
น่าจะอยู่ฝั่งนู้นครับอุ้ย ชนซะงั้นอะ เย้
I've got places to goddamn go.
ไป เลี้ยวขวานะฮะ รู้สึกว่าต้องรอสัญญาณไฟโอเคเขียวแล้ว รู้สึกว่าคนนี้จะไม่ใกล้ไม่ไกลมากนะฮะ ฝ่าไฟแดงแม่งเลย ตรงนี้ไม่ฝ่าดีกว่าครับ รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวคนแรกเอาแบบธรรมดาก่อนเดี๋ยวคนที่สองนี่เอาแบบซิ่งซิ่งนะครับ ไปอย่าไป เดี๋ยวต้องเล่นแบบแท็กซี่ดิฟถึงจะมัน ตอนนี้ก็ขับอยู่ที่9อุ้ย มัวแต่มองเข็ม แวบ ไฟแดงครับไฟแดงใจเย็น เราก็วิ่งคล่อมเลนเข้าเลยเนี่ย เย่เขียวแล้ว แล้วตรงนี้ก็เขียวแล้ว แต่ว่าตรงนี้แดงอยู่ครับ โอ้ไฟแดงแบบเกือบแยกมันเยอะไง แผนที่นี่แบบสุดยอดอะแยกเยอะมาก แซงได้ไหมเนี่ย
Oh,
แหมแซงแซง เอ๊ะแต่ผมว่าไกลอยู่นะ โอ้พอสมควรนะ ดูในมินิแมปมันเหมือนใกล้ๆน่าจะไปทำงานแล้วมั้งเวลานี้ โอ้โหเที่ยงแล้ว
You tired? I got some chronic if you need it.
ไปไปไปยาวไป เร็วเดี๋ยวมันจะแดงอีกรอบไอ้นั้นไม่ไปสักทีเลย เราไปแล้ว ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจราจรติดขัดกว่าเดิมฮะ
Hello. Hello?
โอ้โห ไฟแดงอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแท็กซี่ไปแต่งเครื่องครับเอาให้มันแรงกว่าเดิม แล้วเราก็ไปซิ่งกัน ไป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 อย่าไปอย่าไป ไฟเขียวแล้ว รู้สึกว่าแท็กซี่เริ่มใจร้อนแล้ว <laughs> แท็กซี่เริ่มใจร้อนแล้วครับ เริ่มขับสวิตช์สวาร์ทแล้วฮะ โอ้โหไฟแดงอีกแล้ว ไฟแดงจะเยอะขนาดนี้นะ เดี๋ยวผู้โดยสารคนต่อไปนี้ต้องเตรียมครับ เตรียมถุงให้เขาไว้ เพราะว่า เดี๋ยวได้อ้วกกันแน่นอน <laughs> เราจะซิ่งเต็มที่เลยนะครับ
You tired? I got some chronic if you need it.
ตำรวจ จะอะไร ก็ต้องหนีครับ แต่ว่าในเกมนี้ตำรวจ อุ๊ย ตำรวจไม่จับรถเร็วนะครับ จับแต่แบบ ฆาตกรรมอะไรเงี้ย หรือว่าเรื่องทะเลาะวิวาท อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยววันหน้าจะมารีวิวตำรวจเมืองนี้ให้ดูครับว่าเป็นยังไงนะฮะ แหมเจอไฟแดง <laughs> โคตรจะเยอะเลยครับ เพราะว่าแยกมันเยอะไง เมืองใหญ่อย่างนี้แหละ
You tired? I got some chronic if you need it.
อ้าวรถเมล์เดี๋ยววันหน้าจะมาขับรถเมล์บ้าง วันนี้ขับ รถแท็กซี่ไปก่อน ไปเขียวแล้ว
I'm keeping you in my prayers.
รู้สึกว่าจะอยู่แถวนี้ครับ โอเค
Man, motherfuckers ain't banging like they used to.
ใกล้ๆแล้วจะถึงแล้ว มีป้ายโฆษณาซูซูกิด้วยครับ เหมือนจะเป็นที่ mod Redux ที่ผมลงนะครับ มีโฆษณาเพียบเลยฮะ โค้กก็มี
You tired?
เป๊ปซี่ก็ มีฮะ
I got some chronic if you need it.
เอ้า เฮ้ย
No, man, I
เฮ้ย อะไรวะ กูจะไปส่งมึงถึงที่แล้ว
Get some help with that personality.
อ้าว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เราดันมายิงคนตายในเขตศัตรูครับ เชี่ยหมากัด หมากัด หมากัด ยิงหมาเลย ดีนะเราเป็นอมตะอยู่ ไม่งั้นละงานช้าง นี่ ไอ้พวกนี้ต้องเจออย่างนี้ครับ นี่ต้องเจออย่างนี้ โห หน้าเลือดออกเลย อยู่ไหนวะ ออกมา ออกมา โอเคครับ เก็บหมดละ เรียบร้อย ไปขับแท็กซี่ต่อ โอ้โห เซ็งเลย เราต้องเอาแท็กซี่ไปแต่งนะครับ เพราะว่ารถเราแย่ละ ยางแตกด้วย โอเค ขอแต่งแท็กซี่ก่อนครับ อันดับแรกคือซ่อมรถ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งเริ่มจ็อบใหม่ custom ฮะ เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนล้อ เป็นล้อสปอร์ต นี่ เป็นล้อสปอร์ต อันนี้ก็ได้ แล้วก็เครื่องยนต์นะ เต็มที่ เบรกดีมาก แต่งให้ครบทุกอย่างเลย แต่งโช้ค แต่งเกาะด้วยฮะ มาดูสีเราจะเปลี่ยนสีได้ไหม เย้เปลี่ยนสีได้ว่ะ แท็กซี่สีอะไรดี สีเหลืองเห็นบ่อยแล้วอะ แท็กซี่สีเขียวครับ <laughs> สีที่สองเอาสีอะไรดี แท็กซี่เขียว เขียวเหลือง <laughs> เอ้ย แท็กซี่เขียวเหลืองฮะ ระดับสีเอาเข้มๆหน่อย เยี่ยม ไฟนีออนไม่ต้องใส่อะ หน้าต่าง เอฟเฟกต์ไม่ขึ้นอยู่แล้วครับ ใส่เทอร์โบด้วย เอ็กซ์ตร้ามีอะไรใส่บ้าง
Who's free for pickup?
ไม่ค่อยมีอะไรใส่ครับ ที่สำคัญคือตรงนี้ ป้ายทะเบียน เปลี่ยนใหม่ ป้ายทะเบียนเป็น yamatum อะนี่ สุดยอด Engine Sound นี่ Select เลยครับ Select เป็น X80 โอ้โห HP นี่เพิ่มได้เยอะ สัก10 torque ก็สัก10 Max Speed ไปไว้ที่21เลย มาครับ
Hey, I'm looking for a pickup.
พร้อมมะ
Anything going on?
มาคราวนี้เราจะ แบบซิ่งกันแล้วครับผม
I'm on it.
ไป โอ้โห โคตรซิ่งเลย เอารถไม่อยู่อ่ะแรงเกิน มา มาครับมาครับ มาขึ้นเลย
Hang around my crib every day and shit.
คืออะไรน้องรถพี่แรง เอ้ยแท็กซี่เขียวแท็กซี่เขียว ชนแม่งหมดละ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ขับดีๆคงจะไม่ไหวแล้วล่ะ ไปครับ มา แทบจะดิฟตลอดทางเลยครับ รถแรงไงรถแรง โอ้โหมันแรงไปว่ะผมว่า คือเหยียบคันเร่งปุ๊บรถปัดแล้ว ล้อนี้ปัดเลยรถโคตรแรงเลยฮะ อุ้ย ชนชน
Not now!
ไปยาวไป เริ่มจะไม่เหมือนชีวิตจริงนะครับ ตั้งแต่เราซิ่งนะครับ <laughs> แต่ว่าผมอยากได้แบบนี้สักหน่อยไง อยากรู้จะได้กี่บาทซิ่งเร็วขนาดนี้ นี่เครื่องเป็น X80 ด้วยนะ โอ้โห รถเยอะจริง หลบไปโอ้ย เออ บอกให้หลบไม่หลบต้องยิงแล้วล่ะ เครื่องโคตรแรง เอาเลี้ยวผิดเลี้ยวผิด เอารถไม่อยู่นะครับ เครื่องมันแรงจัด โหแทบจะปัดทุกโค้งอ่ะ ดูดิดูดิ <laughs> รถแรงจัด เหยียบคันเร่งแรงไม่ได้ครับ เยี่ยม ถึงแล้วได้เท่าไหร่ ได้276 <laughs> โอ้ก็ใช้ได้นะ เจ๋งอยู่ครับแท็กซี่เขียว แต่ว่าเครื่องแม่งแรงเกินไปครับ Repair ต่อไป Custom เดี๋ยวเราเอาเครื่องธรรมดาพอครับ
I need a driver for a pickup right away.
โอ้โห ออเดอร์มาเพียบเลยว่ะ โอ เคพร้อม
I'm on my way.
คราวนี้เราขับธรรมดาพอครับ
Perfect. They're right around the corner from me.
เย้ลูกค้าอยู่ใกล้ๆครับผม มาคราวนี้ขับแบบช้าๆบ้าง
Taxi!
เย้ มาเลยน้อง
Get moving.
โอ้ ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ 1.5 กิโลครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง ไปแหมเล่นเป็นชีวิตจริงนี่ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาบอกว่า stop เพราะว่าตรงนี้ไม่มีไฟแดง แต่ว่าต้องรถฝั่งเราจะต้องหยุดก่อนนะ ให้รถฝั่งอื่นเข้าไปก่อนนะครับ ไม่มีรถแล้วก็เราก็ไป ยาวไปแท็กซี่เขียวเหลือง <laughs> แน่นอนจริง ใช้ได้อยู่นะ มาครับ เดี๋ยวนี้เสียงยังเป็น X80 อยู่เลย <laughs> ขอแซงได้ไหม เผื่อจะได้ทิป ตรงนี้ไม่มีตำรวจก็ขับเร็วได้อยู่ครับ อุ๊ย เฉียวเลย เร็วนี่ครับ รู้สึกว่าเขาจะไปชมข้างบนนะครับ ข้างบนมีที่อะไรดูดาว หอดูดาวอะไรอย่างเงี้ยนะไปครับ ถึงแล้ว เดี๋ยวเริ่มเปลี่ยนเสียงเป็นรถมัสเซิลมั่งดีกว่า เย้
Face.
ได้เท่าไหร่ โอ้โห ไม่ให้ทิปกันเลยอ่ะ ทิปไม่ให้เลยอ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสียงครับ เปลี่ยนเสียง ใช้จอยขับมันก็จะนิ่มอย่างนี้แหละ Custom ฮะ Engine นะครับ ไม่ใช่ครับ มันต้องเป็น Sound ครับ นี่ครับ Engine Sound ครับ เปลี่ยนเป็น Muscle ครับผม
Who's available for a job?
แม่งออเดอร์มาเพียบเลยว่ะ เป็นดุ๊ก Tempra เป็น Dominator ดีกว่า ถ้าจะเจ๋งดี
Sure, I'll take that one.
โอเค โอ้โห ลูกค้าอยู่นี่เอง
Thanks, driver. Location should be up on your GPS.
Stop that chariot!
ขึ้นเลยพี่
Let's get this chariot in motion.
เย้ เดี๋ยวแท็กซี่yamatumจะไปส่งครับ โหไอคนนี้ไกลอยู่ฮะ4 กิโล พอได้พอได้4 กิโล ขอซิ่งหน่อยตรงนี้ไม่ใช่ในเมืองซิ่งได้ แวบ เย้ ขับแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งดิ ผมว่ามันมองทางยากนะมุมมองบุคคลที่หนึ่งเนี่ย ขอแซงครับพี่ขอแซง แวบ stop stop ซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีรถไป รู้สึกว่าถ้าเข้าเมืองนี้จะต้องติดไฟแดงยาวแน่เลยครับ ซ้ายขวาไป ตรงนี้ยังเป็นหมู่บ้านคนอยู่นะยังไม่มีไฟแดง เรายังขับสบายๆได้ฮะ อุ้ยนี่ไงซิ่งซิ่ง รถหมุนเลยฮะ
Drake totally needs to have a story.
รถมันเยอะครับอย่าแซงทางโค้งนะของจริงนี่ก็อย่าแซงทางโค้งกันนะครับอันตราย เมื่อกี้ชนหมุนติ้วเลยฮะ เฮ้ยไม่เข้าเมืองว่ะรู้สึกว่าจะอยู่แค่ในหมู่บ้านในโซน แถบๆนี้นะครับ เฮ้ยมันซากุระหรือเปล่า ไปครับยาวไปครับ ตรงไปครับ ไม่มีไฟแดงถือว่าดี แถวนี้ดีมากเลย แวบนี่แซงครับแซง ถ้าเป็นของจริงวิ่ง90ในถนนแคบๆแบบนี้นี่ถือว่าซิ่งโคตรๆเลย โอเคมีไฟแดงจนได้ ตอนนี้เราวิ่งมาครึ่งทางนะครับเหลืออีก2 กิโลนะเอ้ยเหลืออีกโลครึ่ง แหมไฟแดงก็นานจริงโหกระจกแตกเลยอะ กระจกแตกเลยครับ อย่าไป อะไรของพี่เนี่ยอยู่ดีก็โผล่มา โอ้ถนนมันก็แคบอยู่แล้วยังจะจอดรถเต็มเลนกันอีก ไม่ต่างจากประเทศไทยเลยครับ ประเทศไทยยังก็จอดรถกันเต็มถนน แถมจอดแบบ ไอ้พวกที่จอดซ้อนแบบซ้อนคนอื่นอ่ะ มันชอบ แบบ ไอ้นี้ว่ะ ดึงเบรกมือไว้ เราก็ จะไปดันก็ดันไม่ได้โคตรเซ็งเลย สวัสดีครับพี่ยามผมมาส่งลูกค้านะฮะขอเข้าไปแป๊บหนึ่งนะครับผม พี่ยามบอก มึงไปเถอะ <laughs> พี่ยามบอกมึงไปเถอะ ตรงนี้ไม่รู้เป็นบ้านใครนะครับ แต่เหมือนจะเป็นบ้านคนรวย ถึงกับมียามเฝ้าอ่ะคิดดูดิ มันต้องเป็นบ้านคนรวยอยู่แล้วแหละ และไอ้นี่มาทำไมก็ไม่รู้เนี่ยเหมือนจะมาเป็นคนสวนหรือเปล่า คอยจัดสวนอะไรอย่างงี้เปล่า ไปครับแซงแซงแซงในที่ห้ามแซงนี่แหละ เพื่อความเร็วเผื่อจะได้ลูกค้า เอาไม่ใช่บ้านนี่หว่ามันเป็น อย่างกับมหาลัยอะไรอย่างงี้เลย
Yeah, what's cracking? The struggle continues.
ครับ จอด
Stop dancing with the devil, sellout.
โอ้โห ทิปไม่ให้เลยอะ อะไรวะ คือขับช้าไปเหรอ ทิปไม่ให้กันเลย เซ็งเลยครับ ทิปเทิบไม่มีเลยฮะ มาเดี๋ยวเราซ่อมรถกันแป๊บหนึ่งฮะ เยี่ยมยอด รอออเดอร์รอออเดอร์
Who's free for pickup?
โอเค
I can do it. Send me the info.
ออเดอร์มาแล้ว โอ้โหไกลจังวะ
Good, good. It looks like you're close.
เดี๋ยวลูกค้าจะรอนานครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำเวลา ความจริงแล้วเราก็ต้องซิ่งไง เดี๋ยวลูกค้าจะรอนานครับ ไปไปไป เราต้องซิ่งแล้ว เอ๊ะผมว่าผมเปลี่ยนเสียงเป็นโดมิเนเตอร์ไม่ใช่เหรอวะโอ้ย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  ลูกค้าคือพระเจ้าครับเพราะฉะนั้นแล้วเล่นทางลัดเลย ไป ไปครับทางลัดเลยฮะ รู้สึกว่าจะไปโผล่ตรงนี้พอดีอีกแล้ว ลูกค้าคือพระเจ้าครับเราต้องรีบไปรับเขาให้ทันเวลานะฮะไม่งั้นแล้ว ทิปเทิบก็จะไม่ได้นะครับอุ้ย จะไปถึงลูกค้าไหมเนี่ยเรามาทางลัดเนี่ย เราแบบ เน้นบริการนะครับ ใจต้องถึงอะ แท็กซี่ บริษัทเราต้องไปได้ทุกที่ครับผม นี่ เล่นแบบเป็นทางลัดเข้าไปเลย มายาวไป เนี่ยลูกค้าถือว่าเป็นพระเจ้า เราต้องรีบไปรับให้ด่วนนะครับ เผื่อบางเจ้านี่เป็นสายลับเขาต้องรีบ กลับไปบ้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้อง รีบไปรับเขานะฮะ แต่เห็นสภาพรถที่ไปรับนี่จะ มากับเราหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ <laughs> เย้ ผมรีบมารับอย่างเร็วเลยครับ อย่าลืมให้ทิปผมด้วยนะครับ
I need a taxi.
มาครับ เห็นจากสภาพลูกค้าแล้วไม่น่าจะได้ทิปว่ะ
I've got places to goddamn go.
<laughs> เห็นจากสภาพลูกค้าแล้วไม่น่าจะได้ทิป ไปครับ คนนี้นี่ขอไปส่งแบบรวดเร็วนะฮะ เผื่อจะได้ทิปกับเขาบ้าง ไป อย่าไปครับ ซิ่งกันหน่อย อุ้ย ไอ้นั่นมันเบรกทำไมวะ ไปครับ เราซิ่งแล้วเต็มที่เลย ลูกค้าเราคือพระเจ้าครับ เราต้องรีบไป เผื่อเมียเขาออกลูก หลบไปน้อง แท็กซี่ผีมาแล้ว กลางวันขับแท็กซี่ครับ กลางคืนไปซิ่งรถ โอ้โห กลัวไม่ได้ทิปแล้วล่ะ ลูกค้าจะอ้วกกันแล้วครับ ไป อย่าไป อย่าไป ไฟแดงเหรอ ไม่สนนะครับตอนนี้ สนแค่ว่าลูกค้าเราจะถึงจุดหมายได้เร็วที่สุดยังไง เย้ย ดูครับจะได้ทิปหรือเปล่า โอ้โห ป้ายโฆษณา ยังใหญ่เลย อย่าเพิ่งสนครับ เอาลูกค้าเป็นหลักก่อนนะ ต้องรีบไปส่ง ต้องรีบไปส่ง เร็ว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  ฟุตบาทนี่ขี่ขึ้นไปเลยครับ รอแป๊บครับคุณลูกค้า ผมกำลังจะรีบไปส่งครับ ผมรู้ว่าเมียของคุณกำลังจะออกลูก กำลังจะคลอดลูกนะฮะ ผมเลยรีบ สุดชีวิตเลยฮะ ว้าวว้าวว้าว รีบจนชนเขาตายเลย นะครับ ลูกค้ารายสุดท้าย ได้ทิปหรือเปล่า ได้ทิปหรือเปล่า ได้ทิปเปล่า เย้ ได้ทิป 98 เหรียญนะ โอ้โห ขับแท็กซี่มาทั้งวันเหนื่อยละ ต้องไปหาอะไรกินแล้วล่ะ โอ้โห เหนื่อยครับวันนี้ อุ้ย <laughs> ถือปืนมาอย่างนี้เขาก็ตกใจกันหมดเลย โอ้เหนื่อยครับวันนี้เหนื่อย ต้องไปหาที่นั่งกิน แถวนี้ก็ไม่มีเก้าอี้ให้นั่งเลยวะ
Careful! Look, if I offended you, I'm sorry.
อะไรวะ เก้าอี้ไม่มีให้นั่งเลย จะหาที่นั่งกินโดนัทซะหน่อย อุ้ย มองไม่เห็น โดนชนเลย นู่นไงที่นั่ง แย่ขอที่นั่งกินอะไรสักหน่อยครับ อ้าว เก้าอี้ตรงนี้แม่งนั่งไม่ได้ เก้าอี้ตรงนี้นั่งไม่ได้ว่ะ อ้าว อ้าว มีเรื่องว่ะ มีเรื่อง ต่อยก่อนได้เปรียบ ต่อยก่อนได้เปรียบ มา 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 ต่อยก่อนได้เปรียบ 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 อุ้ย บอกว่าต่อยก่อนได้เปรียบ ไม่ไหวละ มีเรื่อง มีเรื่องแบบนี้ไม่ไหวแล้วครับ รถพยาบาลมาแล้ว ผมนี่ไง แต่มันนั่งไม่ได้อะ ปกติมันจะให้นั่งนะ ไม่ไหวแล้วครับ ต้องเอารถแท็กซี่เราขับกลับบ้าน ไปกินข้าวที่บ้านดีกว่านะฮะ เราก็ไปหาเรื่องเข้ามาด้วย เดี๋ยวจะตายซะก่อนครับ โอเค ไป กลับบ้านกันดีกว่า ตามสภาพนี้แหละ <laughs> ล้อหน้าก็ไม่หมุนแล้วครับ สุดยอดเลย ล้อหน้าไปแล้วครับ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ
Pickup right away.
โอ้โห ออเดอร์แม่งมาเพียบเลยครับ แต่เราไม่ทำแล้ว เราจะกลับบ้าน ยางหน้าระเบิดไปแล้วครับ ขอกลับบ้านก่อนนะ <laughs> เราเจอกันคลิปหน้าครับผม See you again ชวบไฟแดงโคตรเยอะเลย